สวัสดีครับ วันนี้พาพ่อไป ย้ายที่อยู่มาครับ คือพ่อเนี่ยเดิมทีเขาก็เป็นเจ้าบ้านนี่แหละ เป็นเจ้าบ้านของบ้านหลังนี้บ้านหลังที่ผมอยู่ปัจจุบันเนี่ยแหละคุณพ่อเขาก็เป็น เจ้าของบ้านอยู่เป็นเจ้าบ้านเนาะ ทีนี้เขาก็มีเหตุที่จะต้องย้ายไปอยู่ที่เพชรบุรี โดยสละความเป็นเจ้าบ้านไป สิ่งหนึ่งที่ไม่รู้ก็คือว่า พอสละความเป็นเจ้าบ้านไปแล้วเนี่ย บ้านนี้จะไม่มีเจ้าบ้านเว้ย ทีนี้ก็ถามกันตอนที่พ่อย้ายไปก็ถามว่า เอ้พ่อ ถ้าเกิดพ่อไปเป็นเจ้าบ้านที่นู่นแล้วอะแล้วบ้านหลังนี้ผมต้องทำยังไงกับมันไหม พ่อก็บอกมาแบบมั่นใจ ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวเขาก็ให้คนอันลำดับถัดไปเนี่ยขึ้นมาเป็นเจ้าบ้านโดยอัตโนมัติ เราก็แบบ หรือวะ แต่ก็โอเคก็พ่อว่าไงเราก็ว่างั้นเนาะเพราะว่าพ่อเนี่ยเขาย้ายไปแล้วก็คิดว่าเขาก็คง แม่นอะแม่นประมาณนึงแหละเพราะว่าทางนั้นเขาคงบอก ก็เลยเฉยๆไป จนผ่านไป5 ปี ก็ พ่อก็จะย้ายกลับบ้าน เพราะว่าพ่อกลับมาแล้ว พ่อก็จะมาเอาเบี้ยยังชีพคนสูงอายุจะย้ายกลับมาอยู่ที่นี่เขาก็ต้องทำเรื่องย้ายกลับมา ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องเจ้าบ้านนี่แหละ ก็เลยคิดว่าจะ ลองโทรไปถามที่อำเภอก่อน ตอนแรกเนี่ยผมโทรไปถามคุณต้าก่อนที่เทศบาลนครระยอง ว่า ถ้าจะย้ายปลายทางเนี่ยทำยังไงบ้างเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าจะย้ายปลายทางเนี่ยด้วยความที่บ้านเนี่ย ไม่ได้อยู่ในเขตนครระยองคุณต้องมาย้ายที่อำเภอนะแอมแต่บัตรประชาชนนะมาทำที่ฉันได้ ก็โอเค ก็บอกไปว่าอาจจะเข้าไปทำบัตร แต่ว่า เรื่องย้ายเนี่ยยังไงก็ต้องไปที่อำเภอ ก็เขาก็บอกมาแหละว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างแต่ว่าไอ้เราก็กังวลไอ้เรื่องเจ้าบ้านนี่แหละ ก็เลยว่าจะโทรไปถาม ก็ search Google ก็ไปเจอเบอร์อำเภอเนาะ โทรไปมี2เบอร์ได้มาโทรไปไม่มีใครรับสักเบอร์ ก็เลย <laughs> เอาละแต่ว่าจริงๆชีวิตผมมันก็เงี้ยแหละไม่ค่อยจะติดต่อหน่วยงานราชการได้หรอก ถ้าไม่เป็นเบอร์แบบคนรู้จักกัน ก็เลยโทรไปถาม ท่าน นักการเมืองท่านหนึ่งที่คุ้นเคยกันเนาะ ว่าแบบเอ๊คุณมีเบอร์พวกแบบ นายอำเภอหรือพวกปลัดบ้างไหมวะ ของอำเภอเมืองระยองเนี่ยผมไม่เคยติดต่อเลยวะ ผมไม่ค่อยถูกกันวะพี่เนี่ยคำตอบของนักการเมืองท่านหนึ่ง <laughs> ตอบผมมาว่าอ๋อผมไม่ถูกอำเภอพี่ ก็เลยโอเคไม่เป็นไรไม่ถูกก็ไม่ถูก ก็เลยอ่ะไม่เป็นไร walk in ก็ได้วะ ก็ walk in ไปตอนนั้นเนี่ยประมาณ 10:30 เนาะ ก็ไปก็ walk in ไปเลยสรุป พอไปถึงหน้างานเนี่ย เจ้าหน้าที่ทะเบียนเนี่ยก็แจ้งว่า บ้านหลังเนี่ยมันไม่มีเจ้าบ้านนะ ผมก็เลยถามเขาไปว่าเอาผู้อาศัยมันไม่ย้ายเป็นเจ้าบ้านอัตโนมัติเลยครับ <laughs> เขาก็บอกว่า เปล่า คุณจะต้องมาทำเป็นเจ้าบ้านของคุณเองนะหลังจากที่เจ้าบ้านคุณย้ายออกไปเนี่ย คุณจะต้องรู้เรื่องนี้ด้วยตัวเอง ก็เลยเวรกรรม แล้วทำยังไงเขาบอกว่าให้ไปถาม ปลัดดู ก็เลยไปถามท่านปลัดเนาะ ท่านปลัดเนี่ยก็ เรียกได้ว่า สร้างบรรยากาศบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากจะคุยกับผมเท่าไหร่ตั้งแต่แรกเห็นเนาะ มีความ ใช้หางตามองนิดหน่อย มีความ ตอบเหมือน ไม่สบายใจจะตอบอะไรเงี้ยซึ่งโอเคท่านอาจจะกำลังยุ่งกับเรื่องอื่นแหละนะแต่ว่ามันแผ่ซ่านมาได้ด้วยความรู้สึกนี้เนาะ ท่านก็มองหางตาแล้วท่านก็เซ็นเอกสารไป แล้วก็แบบ ต้องเอาโฉนดมา ก็เลยถามไปว่า พ่อเนี่ยเขาเป็นเจ้าบ้านมาก่อน แล้วเขาย้ายออกไป แล้วเขาก็จะกลับมาเป็นเจ้าบ้านเหมือนเดิมเนี่ย ในทะเบียนบ้านเนี่ยชื่อเขาก็ยังอยู่ที่เดิม อยู่เป็นเจ้าบ้านเนี่ยอยู่หน้าแรกเนี่ยก็ชื่อเขา ย้ายกลับมาต้องใช้โฉนดเลยเหรอครับเขาก็บอกว่าใช่ก็ต้องใช้โฉนดแหละ โอเคตอนนั้น 10 โมงนิดๆก็มองนาฬิกาเนาะบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ไกลมากจาก อำเภอหรอก ก็กลับมาบ้าน แล้วก็มาเอาโฉนดกลับไป ให้กับท่านปลัดท่านนี้ดูนะ ปลัดท่านนี้ก็ มองเงยๆเหมือนอย่างที่ท่านทำมาแหละแล้วท่านก็บอกว่า ลองไปเช็คดูในระบบสิว่าระบบมันทำได้ไหม ผมก็แบบอ้าว <laughs> คือ สรุปโอเคไหมเนี่ย สรุปโอเคป่ะเนี่ยคือไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่ถ้าถามแบบนี้ก็เลยถือเอกสารไปแล้วก็ไปถามกับเจ้าหน้าที่ทะเบียนเนาะ ว่าเอ๊ะสรุปมันทำได้ไหมนะ เจ้าหน้าที่ทะเบียนก็ถามผมกลับมาว่า แล้วปลัดบอกว่าโอเคใช่ไหม ผมก็ตอบไปเหมือนเดิมว่าปลัดเขาบอกว่าเขาให้มาถามกันในระบบดูว่ามันโอเคไหม ทำไมไม่ถามกันเอง <laughs> คือทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ไปถามกับปลัดแล้วมาถามกับผมทำไมก็เขาบอกผมมาอย่างเงี้ย เขาก็บอกถ้างั้นปลัดก็โอเคแหละก็อยากจะถามกลับไปเหมือนกันว่าแล้วไม่หันกลับไปถามแล้วก็นั่งอยู่ข้างหลัง แต่เขาก็ทำให้นะสุดท้ายก็สำเร็จก็ได้ย้ายกลับเข้ามาในบ้าน ทีนี้พอย้ายกลับมา step ต่อมาก็คือการทำบัตรประชาชน จากต้นเรื่องเนี่ยที่คุณต้าเนี่ยได้แจ้งมาว่า ถ้าแกอยากทำบัตรประชาชนเนี่ย แกมาบอกฉันได้เลยเดี๋ยวฉันจัดการให้ ก็โอเค แต่ว่าไหนๆเราก็อยู่ที่อำเภออยู่แล้วเนี่ยเราก็ทำบัตรได้ ก็เลย ลองดู ลองกดบัตรคิวดู ก็กะว่าสัก5คิว ก็จะไม่ทำที่อำเภอเดี๋ยวจะไปทำที่นครระยองเพราะว่าเราก็คุ้นเคยกับนครระยองอยู่ กดบัตรคิวดูมันมีแค่1คิว ก็เลยคิดว่าแม่เรานี่โชคดีจริงๆได้ ต่อไม่ต้องต่อคิวเลย ก็เลยกดบัตรคิวแล้วก็คุณพ่อเนี่ยก็ได้เป็นบัตรคิวถัดมา ในการ ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ทำ ทะเบียนและบัตรนะตอนนั้นได้คิวที่70บนไอ้บอร์ดเนี่ยติ้งติ้งไอ้บอร์ดข้างบนน้องก็เขียนว่าเอ้ยคุณตอนนี้คิว69อยู่ก็เลยได้คิวต่อไป70พ่อได้ทำเลยแล้วก็งั้นก็ cancel คุณต้าเลย ก็ขอบคุณคุณต้างานทะเบียนนครระยองอย่างมากที่ เป็นธุระให้เนาะอย่างน้อยๆก็ ช่วยดูแล ให้ข้อมูล ก็โทรไปบอกว่าคุณต้าไม่เป็นไรแล้วล่ะ ผมได้คิวละ ก็ขอบคุณเขาไปเขาก็เอาคิวที่เขาจองให้เราเนี่ยคือจริงๆแล้วบริการนครระยองเขาไม่ได้จองได้นะแต่ว่าก็คือเราเป็นรู้จักกันก็เลยฝากเขากดบัตรแล้วว่างั้นเถอะ เขาก็บอกว่า โอเค งั้นบัตรอันเนี้ยที่เขากดให้เนี่ย เดี๋ยวจะได้ให้คนอื่นไป ก็เลยอ่ะโอเค พอ เขาก็แคนเซิลเขาเนาะ ไอ้บัตร ที่ได้มาจากอำเภอเนี่ย ก็พ่อก็ได้คุยเจ้าหน้าที่แต่สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ย คิว70มันเป็นคิวแค่แบบ register เหมือนแบบเข้าเมืองเฉยๆแต่ว่า เรื่องจริงๆก็คือบัตรมัน run อยู่แค่60หมายความว่าคนที่รอถ่ายรูปมันมีอีก10คน ก็มารู้ความจริงตอนที่บัตรประชาชนอยู่กับเขาแล้ว ก็คิดถึงพี่ต้าขึ้นมา <laughs> ว่าแบบ เหี้ยกูไม่น่าบอกแคนเซิลพี่ต้าเลยว่าแม่งกูน่าจะไป แต่ก็โอเคก็นั่งจับเวลาดู10 นาทีต่อคน คิวเราคิวที่70แปลว่าใช้ทั้งหมด100นาที สรุป หลังจากที่ ถูกโอเปอเรเตอร์เรียกชื่อไป ผมต้องรออีก100นาทีเพื่อทำบัตรประชาชน ที่อำเภอเนาะเพราะว่าจุดที่มันเร็วเนี่ยคือจุดเคาน์เตอร์แต่จุดที่มันช้าเนี่ยคือจุดถ่ายรูปเนาะซึ่ง จุด register เนี่ยจุดแรกที่รับเนี่ยเร็ว run เร็วมากแป๊บๆเสร็จแต่ว่าคนจะไปคอขวดอยู่ที่ จุดถ่ายรูปซึ่งเขาไม่ได้บอกเราแบบนั้นซึ่งผมก็เห็นแหละว่ามีคนนั่งอยู่แต่ผมก็ไม่รู้ไงว่าเขารอถ่ายรูปอะนึกว่าเขามารอแบบอาวุธปืนอะไรเงี้ยคือไม่รู้ไงไม่ได้สังเกตสุดท้ายก็กว่าจะเสร็จเนาะเริ่มต้นทำงานทำภารกิจนี้ตั้งแต่ บ่าย ตั้งแต่ 10 โมง 10 โมงครึ่งเนาะมาเสร็จกับบ่าย 3เนาะเรื่องการย้ายปลายทางกับการทำบัตรประชาชนให้คุณพ่อครับ หลังจากนั้นก็กลับมาทำ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่อบต.อันนี้ก็สะดวกสบายครับใกล้บ้านเนาะเขาก็รู้จักเราเขาก็ มาถึงเขา ก็ถามว่าต้องมอบอำนาจอะไรไหม เขาก็บอกว่าเอางี้เดี๋ยว มากรอกอันนี้ไว้แล้วก็เอาไอ้เนี่ยไปให้พ่อเซ็น <laughs> กลับบ้านไปให้พ่อเซ็นซะ ก็เลยโอเคเขาก็ถ่ายเอกสารมาให้แล้วก็ขับรถไปมันบ้านไม่ได้ไกลอบต.เนาะก็แป๊บเดียวแล้วก็ฝากเอกสารไว้ก็สรุปจบนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เชื่อพี่ต้าดีที่สุด <laughs> แล้วก็ ถ้าทำประชาชนที่อำเภอใช้เวลา100นาทีนะครับ แล้วก็การที่เรา มีใครสักคนหนึ่งที่เป็นเจ้าบ้านและย้ายออกเนี่ย เดี๋ยวก่อน <laughs> ให้คิดดูดีๆก่อนนะครับถ้าเกิดโฉนดมันไม่ได้หาง่ายแบบบ้านผมเนี่ยอาจจะไม่สามารถย้ายตัวเองกลับมาเป็นเจ้าบ้านได้อีกเลย ครับ ก็ เล่าไว้สั้นๆแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนครับ